เบลลิ่งแฮมเผยบทสนทนากับฮาแลนด์หลังเปิดบ้านเจ๊ากันไป 0-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีก จูดเบลลิ่งแฮมนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าเขานั้นพอใจกับเกมรับของเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ที่สามารถต้านทานเกมรุกอันร้อนแรงของเรือใบสีฟ้าไว้ได้จนส่งผลให้เสมอกันไป 0-0 ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกในคืนวันอังคารที่ผ่านมาโดยทั้งสองทีมนะครับสามารถผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จจากผลการแข่งขันแบบไร้สกอร์โดยทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับมีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้แต่ริยาดมาเรสกลับพลาดจุดโทษไปอย่างน่าเสียดายส่วนเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์นะครับเกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับกับการกลับมาเยือนถิ่นเก่าหลังจากที่ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอทิฮัดสเตเดียมแต่ว่าเขาเนี่ยกลับได้ลงสนามเพียงแค่ 45 นาทีนะครับหลังจากนั้นก็ถูกถอดตัวออกในช่วงพักครึ่งและหลังเกมแข้งชาวนอร์เวย์ก็เข้าไปพูดคุยกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างจูดเบลลิ่งแฮมและก็พูดจาหยอกล้อกันอย่างสนิทสนมเหมือนกับเกมก่อนที่เล่นในบ้านของแมนซิตี้และเมื่อจูดเบลลิ่งแฮมถูกถามถึงบทสนทนาในเกมนัดแรกนะครับเบลลิ่งแฮมก็ได้ตอบกับ BT Sport ว่า อ๋อผมไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นนะแต่ก็โอเคชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องเยี่ยมที่ยันพวกเขาไว้ได้แต่ชัดเจนว่าต้องหมายหัวเขาไว้เพราะรู้ดีว่าเขามีความอันตรายมากขนาดไหนในเกมก่อนเนี่ยผมบอกกับเขาหลังเกมว่าเฮ้ยฮาแลนด์เรายิงกันได้ 1-1 แล้วนะ ก็คือว่าที่เจอกันนัดแรกนะครับเบลลิงแฮมเนี่ยเป็นคนยิงให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยขึ้นนำ 1-0 หลังจากนั้นแมนซิตี้ก็ตีเสมอจากสโตนและก็ได้ประตูชัยจากฮาแลนด์นั่นเองครับดังนั้นในเกมนี้ผมไม่ค่อยพอใจนะที่ผมทำประตูไม่ได้แต่แน่นอนเราได้ผลเสมอและนั่นคือสิ่งที่เราเนี่ยต้องการและเราเนี่ยแฮปปี้ที่ผ่านเข้ารอบเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เดินในเส้นทางนี้ต่อไปเบลลิงแฮมเผย ซึ่งจูดเบลลิงแฮมนะครับตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเนื้อหอมมากๆนะครับมีข่าวกับหลายทีมเลยไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเชลซีและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเบลลิงแฮมก็ได้ตอบโต้ถึงประเด็นข่าวลือดังกล่าวโดยเขาเนี่ยได้พูดว่า พูดตามตรงนะผมไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรแบบนั้นเลยพวกสื่อคงต้องโมโหผมแน่ๆเลยเพราะผมไม่ได้ให้ข่าวอะไรเลยแต่ผมแค่โฟกัสในเกมต่อไปกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ผมไม่ได้คิดถึงแม้แต่บอลโลกด้วยซ้ำผมพยายามคว้าชัยกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในทุกๆนัดแล้วค่อยมาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นจูดเบลลิงแฮมเผย นั่นแหละครับชัดเจนนะครับเบลลิงแฮมถึงแม้ว่าจะเนื้อหอมขนาดไหนนะครับแต่เขาขอโฟกัสกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เกมต่อเกมดีกว่าขนาดบอลโลกเขายังไม่นึกถึงเลยโอ้โหเรียกได้ว่ามีโฟกัสที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องอนาคตของเบลลิงแฮมนะครับอยากให้เขาย้ายทีมหรือไม่และถ้าอยากให้ย้ายไปไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน